นะครับผมหลังจากนะครับผมเมื่อวานเขาติดอยู่ประมาณนะครับคำเติบนะครับประมาณทุ่มน้อยๆนะครับคันที่สี่อันนี้เขากลับมา ต่อกันที่คันที่ห้าเลยนะครับผม ท่าบ่อนะครับ ไกลโพดติ โอ้เพิ่นว่ามักไกลว่ะ นี่ครับผมอันนี้แม่เราก็เห็นตัวอย่างอยู่ที่ไอ้ในท่าบ่อพี่น้อง เอ็ม ยู นะครับที่นี่เพิ่นก็เลยมานะครับโซสั่งเฮาเลยนะครับผม ของเฮาคอยแต่เบิ่งผลงานของเฮาด้วยนะครับผมเพิ่นก็มีเครื่องยกมันอยู่ตัวเป็นของค่ายอื่นนะครับ อยู่นี่ บ้านหยังพ่ออยู่นี่ บ้านอะไรเอ่ย บ้านนี้หยัง
บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือ เอา เอ็ม ยู อยู่บ้านใด เอ็ม ยู นะ บ้านโคกคอนเด้ไกลกันบ่ โอ้ โอ้ยพุ่นน่ะ ครับอืม
เป็นเป็นเป็นมอน
ห้วยคือกินกระท่อมแต่เช้าแท้ แม่นบ่แม่นม่อนเด้บ่ได้เกียร์แต่เช้า
มอนไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยน่าเกลียดอีหลีว่ะ ไปเอามาแต่ต้นสำเอียงนี่ล่ะเบิ่งนะ พุ่นนะต้นกระท่อมนะ วันเฮ็ดเฮียนได้ต้นนั้นนะ
ถ้าไปหลังโรงงานนะกับพี่เห็นปะพอโรงงานอยู่เห็นปะ
เออ <laughs> สำเอียงเฮียนได้ต้น
นี่นะ
เออ นะครับ
การในการ
เอาเอาลงเอาลง ห้วย
ก็ถือ
<laughs> สำเนียงอายเป็นแล้ว <laughs> นะครับผม วันนี้คันที่ห้าแล้วก็สิไปหนองบัวลำพูคันที่หกต่อนะพี่น้องเด้อนะครับ ครับคันที่ห้าก็เรียบร้อยนะครับสิไปคันที่หกต่อโยมหนองบัวลำพูพี่น้องนิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีเขียวพี่น้องงาม นะครับ งามดีพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวออกมาข้างนอกเลยเจ้าเช่นอันนี้เป็นชุดแยกระบบเมื่อคืนกับสีเขียวอยู่ท่าบ่อนะครับผม อันนี้ก็สีเขียวเออเมื่อคืนที่บ้านผือกับสีเขียวท่าบ่อกับสีเขียวนะครับผมตัวนี้หาที่แรงเงิน <coughs> แล้วเขาอีกครับออกไม่เบิ้งนะครับนี่รถปะล่ะ อุ้ยสุดยอดนะครับ ออกมาเลยเจ้าเช่น นี่นะครับผมเครื่องยกมันนะครับ เปลี่ยนจากอันเก่าเป็นอันใหม่นะครับอันเก่าพูนะครับแล้วที่ไปสั่งกิโลขายนะครับ
เอาเอาแล้วต่อมาเนี่ย
ใช่ แม่นวะ โอ้ยมาถึงเด้อ มันสูงโพด แม่นั่นนะไปสั่งกิโลขายได้แม่เด้อของเก่าได้อยู่ดอกประมาณห้าร้อยถึงบ่ดอก
โอ้ยซื้อบ่เท่าวันสองหมื่น
ซื้อมาจะบาทนั่น
คุณมาพัน
ฮะ
หมื่นหมื่นกับสองหมื่นนั่นละ
เออละหมื่นปลายเกือบสองหมื่นนั่นละ
แต่ก็ตั้งเจ้าสามหมื่นกับสี่หมื่นนั่นละตั้งสี่หมื่นนั่นละ
ไม่ที่ตัวได้อ่ะ นะครับ นะครับ โอ้สีเขียวกับมาตรฐานกันละเว้ย นี่ครับยกลงไปลงไปที่นี่ ไม่ดันปกตินะครับ ดันทางได้ปกติเลยนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ ข้ามข้ามเออ ลงโตนะครับกับกระทะรัดนะครับ มองดึงมองดึงใกล้มือพร้อมนะครับตัวนี้ ไปไปเอาไปเมียไหนแล้วรถมาแล้วปวดรถเต็มถนนอยู่บ้านนี่ นะครับ เอาไปเมียน นะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับ งานเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเด้อนะครับ มาเฮ็ดหาเครื่องงานเนี่ยเข้าหาเครื่องนะครับผม ก็จะ รถหลายนะครับ ตัวนี้ เอาเข้าไปไว้แล้ว โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หนองบัวลำพูกันต่อเลยนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับ ได้ล่ะ เจ้าของอยู่ไหน มาลองเบิ่ง เออมันคือบ่
สุดได้พอดีเป็นบ่เดียวออกมัน
อืม มันเคลื่อนเก่าบ่
บ่บ่ ถ้าถ้ายกถ้ายกขนาดว่าเขาเหยียบก็ได้เพราะเป็นหยังแต่ว่าเขาอยากให้เร็วซื้อเขาก็เหยียบซื้อเขาอยากให้เร็วเขาก็เหยียบซอยมันซื้อ
บ่ได้เหยียบดอก นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หนองบัวลำพูกันต่อนะครับ